ตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง หนึ่ง ปีที่ผ่านมา และนี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญที่จะได้หุ้นที่ดี มี พี อี ต่ำในราคาถูก ซึ่งตลาดมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นในครึ่งปีหลัง จากแนวโน้มเม็ดเงินกองทุนไหลเข้ามากกว่าแสนล้านบาท และการฟื้นตัวจากการท่องเที่ยว คว้าโอกาสการลงทุนอย่างมั่นใจกว่าเคย No gain no pay แนวคิดใหม่การลงทุนที่ไม่คิดค่าธรรมเนียม หากมูลค่าหน่วยลงทุนไม่ถึงเป้าหมายตามกำหนดเวลา เปิดตัวกองทุนแรก T-Target แปด เอ็ม วัน ลงทุนในหุ้นไทยที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดี และจะเข้าลงทุนเมื่อมีการประเมินมูลค่าที่เหมาะสม ด้วยเป้าหมายสร้างมูลค่าหน่วยลงทุนใน แปด เดือน โดยจะลงทุนใน สี่ กลุ่มธุรกิจหลักคือ กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการเบิกจ่ายภาครัฐ เช่น ค้าปลีก การเงิน กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากการท่องเที่ยว เช่น Healthcare กลุ่มส่งออกที่เกี่ยวกับอาหารและเทคโนโลยี กลุ่มหุ้นรายตัวที่ประกาศงบ คิว สอง และ คิว สาม ออกมาดี ลงทุนสะดวกง่ายผ่านแอป SCB Easy เริ่มลงทุนซื้อขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาท สแกนเพื่อศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม
การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยง ก่อนตัดสินใจลงทุน